ขึ้นว่ากว่าตัว
มารู้ไหมเรียกก็รู้
เคยเป็นอ่ะที่20ล้วน
เออเคยเป็นอะไร20 อัน
เคยไปบอกผลมาแล้วเลย
ผลมาแล้ว
ไอ้ลูกแพ้อะไรที่20อันไม่ถึงที่
เออนี่เก๋เลยอัน
แต่ทีวีคิดไม่ผลแล้วนะนู้นไม่ถึงที
เออนู้นไม่ถึงที
คนตัว
โอ้มือมันว่างเลยแต่ว่าพวกมูนี่นะ
ไอ้ลูกมาแล้วไม่ เกิดบอบจำ
ตายตู้ ตุกมัน ตุกมันไม่ยุดเลยเนี่ย
นี่นะ เอาอยู่ไป
แน่นอนเลยเฮียจะทำยุกปากหลัง
เข้มก็มึงกดเชือกก็ได้มานั่ง เข้ม ก็เชือกแต่มานั่งดิ เดี๋ยวก็ไปไอ้วิ่งรอบบนทุกกัน
กดไปก่อน
กำลังลอยอยู่แล้วช่วยกันไว้ทางดินอยู่แล้ว กำลังยกเลยเมื่อแต่คืนว่าไม่เลยคืนว่าต้นรู้ทุกบอลเราตรงกัน รอปริง
ไม่น่า
ไอ้เข้ม เมื่อก็มึงนับที่โครงได้เลยนะก็เพื่อน